เปิดดวงประจำเดือนสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสในเดือนสิงหาคมค่ะ อะไรก็แล้วแต่ถ้าเรากังวลคิดมากคิดเยอะคิดจนลังเลอันนั้นน่ะเลิกซะบอกเลยว่ามันจะทำให้เราตัดโอกาสของตัวเองในเรื่องของการเงินฉะนั้นในเรื่องของความคิดใดๆก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นในเรื่องของการพยายามที่จะ manage จัดการการเงินการดูแลครอบครัวในเดือนนี้ขออย่างเดียวอย่าคิดเยอะลงมือทำให้มากสื่อสารให้มากไหวแค่ไหนกับครอบครัวก็บอกไปตรงๆไหวแค่ไหนที่จะ support ก็บอกกันไปตรงๆมีปัญหาอะไรคุยกับคนในครอบครัวเน้นการสื่อสารเน้นการเจรจาพูดคุยเรื่องของการเงินเป็นเรื่องที่คนวันพฤหัสในเดือนสิงหาคมมีความลังเลไม่กล้าตัดสินใจมันจะไปต่อดีหรือมันจะยังไงดีแล้วมันทำให้เราไม่ชัดเจนพอมันไม่ชัดเจนปุ๊บมันจะทำให้ตัดโอกาสในการหาเงินตัดโอกาสในเรื่องต่างๆสิ่งที่มันควรจะได้มันก็ไม่ได้ฉะนั้นสิ่งที่จะฝากเอาไว้นะคะเรื่องของเงินมีอิทธิพลมากๆในเดือนสิงหาคมสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสคิดปุ๊บสื่อสารออกไปพูดคุยแล้วก็ทำทันทีจะทำให้ในเรื่องของการเงินในการใช้ชีวิตในการ support คนในครอบครัวในการดูแลมันจะได้ไม่ต้องยืดเยื้อฉะนั้นมีปัญหาอะไรนะคะในเรื่องของการเงินในเรื่องของหนี้สินในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่นะโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับการเงินและการใช้ชีวิตในครอบครัวเราต้องชัดเจนเด็ดขาดการพูดคุยคือทางออกและจะทำให้การแก้ไขปัญหาต่างๆเรื่องของการเงินมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอีกอย่างนึงให้เราใจเขาใจเราแล้วก็ให้สงสารตัวเองไว้ก่อนอันนี้คือสิ่งที่นัดแก้ให้เลยนะฉะนั้นอย่าไปกังวลนะว่าอุ๊ยทำไมเงินมันจะไม่ดีหรอไอ้สิ่งที่นัดพูดอ่ะจะทำยังไงให้เงินมันดีเพราะเราเห็นแล้วเนี่ยว่าเอ้ยมันจะมีปัญหาแบบนี้นะปัญหานี้มันจะเกิดขึ้นฉะนั้นต้องแก้ไขอย่างไรอันนี้ลงมือทำให้มากคิดอะไรทำทันทีอย่าสงสัยนานอย่าลังเลกับมันนานปัญหาจะยืดเยื้อฉะนั้นในเดือนนี้มันสัมพันธ์กันไปหมดอะค่ะลงมือทำให้เยอะๆค่ะ action ให้มากแต่ให้ทำด้วยความรักให้ทำด้วยความเอาใจใส่ให้ทำด้วยความอ่อนโยนนอบน้อมนึกถึงคุณงามความดีโดยเฉพาะอันนี้เป็น trick เลยนะในเดือนนี้ของคนที่เกิดวันพฤหัสถ้าหากว่าติดขัดอะไรก็แล้วแต่นะแล้วรู้สึกว่าชีวิตมันแบบเฮ้ยแม่งเหนื่อยมากเลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคไปขอพรแม่ซะอันนี้ช่วยได้เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงที่เรานับถือเขาเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะรวมไปถึงคุณยายคุณย่าผู้หญิงที่อายุมากกว่าเราไปขอพรไปพูดคุยกับท่านแล้วเราจะได้อะไรดีๆกลับมาอาจจะได้ความอบอุ่นใจได้พลังใจในทางที่ดีกลับมาใครมีแฟนอยู่แล้วให้มั่นคงกับความรักของเราเพราะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพัวพันขายขนมจีบมีคนเข้ามา support เป็นแนวแบบมีปัญหาใช่ไหมเดี๋ยวพี่ช่วยนะอะไรแบบนี้มันจะเป็น feel อารมณ์ประมาณนี้เขาจะเป็นที่พึ่งพาให้กับเราได้เขาจะคอยแนะนำให้กับเราได้เขาจะ action หรือเขาจะ support เราเรารับความปรารถนาดีได้ค่ะเรารับความช่วยเหลือได้แต่ต้องเด็ดขาดต้องชัดเจนอันนี้ถ้ากรณีที่มีแฟนแล้วนะแต่ถ้าหากว่าใครยังไม่มีแฟนน่าจะไม่ตัดสินให้ฝากเอาไว้ว่า ให้ระมัดระวังดูดูกันไปได้แต่ถ้าถามว่าดีไหมเช็คดีๆว่าเขาโสดจริงหรือเปล่าคือในเดือนนี้คนวันพฤหัสอะด้วยความที่ว่ามันมีอะไรที่มันแบกรับค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินในเรื่องของการดูแลครอบครัวมันก็จะมีความเป็นว่าถ้าเกิดว่าเราเจอคนที่เป็นผู้ใหญ่แนะนำเราได้แล้วเรารู้สึกว่าเราปลอดภัยนั่นน่ะจิตใจเราก็จะอ่อนไหวได้ง่ายแต่เรื่องของการงานนะก็มองว่าเป็นเดือนที่ดีนะไม่ได้เสียหายอะไรแต่ว่าเราจะค่อนข้างเบื่อแล้วก็หงุดหงิดง่ายบางครั้งบางทีเราจะรู้สึกว่ามันก็ทำโอเคนะแต่มันได้เงินไม่คุ้มกับสิ่งที่เราทำมันจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินซะมากกว่าที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ค่อยแฟร์เลยแต่สิ่งที่น่าห่วงที่สุดนั่นคือในเรื่องของการเงินมันเป็นความรู้สึกที่หาเท่าไหร่ก็ใช้หมดแล้วมันไม่ได้หมดเป็นก้อนนะมันหมดแบบเหมือนน้ำไหลออกจากตุ่มแบบตุ่มมันร้าวอะซึมเอ้าอันนี้นิดอันนี้หน่อยอันนู้นนิดอันนี้หน่อยอ้าวเงินหมดแล้วว่ะมันจะเป็นแบบนี้ฉะนั้นในเรื่องของการเงินอะระมัดระวังการใช้จ่ายแบบไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวคนที่เกิดวันพฤหัสในเรื่องของการเงินสิ่งที่จะช่วยในเรื่องของการเงินได้ก็อย่างที่นัทบอกไปตั้งแต่ต้นเลยค่ะว่าลงมือทำทันทีแล้วทำให้เยอะๆแล้วก็ได้เงินมาเอาเงินน่ะเก็บก่อนเอาเงินไปลงทุนก่อนไม่ต้องเยอะหกสิบบาทหกร้อยบาทอะไรประมาณนี้ได้หมดหกบาทก็ได้ไม่ว่ากันอันนี้ฝากเอาไว้เลยนะคะเพราะว่าคนวันพฤหัสโดย nature เป็นคนที่ชอบ manage จัดการพอมัน manage จัดการแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการปุ๊บแบบมันจะ fail นั่นน่ะคือสิ่งที่มันจะทำให้เรารู้สึกแย่พอเรารู้สึกแย่ปุ๊บมันจะเบื่อว่าทำไมแม่งเราทำไมเราไม่เก่งเลยวะทำไมมันนู่นนี่นั่นแล้วมันก็จะบั่นทอนเราแล้วมันทำให้เราอ่ะไม่มีแรงในการที่จะไป action อะไรคิดเยอะคิดมากนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่เด่นๆเลยสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสในเดือนสิงหาคมความรักใครที่มีคู่อยู่แล้วนะก็มองว่าดีนะไม่ได้มีปัญหาอะไรเพียงแต่แค่ว่าระมัดระวังแค่นั้นเองว่าจะมีคนที่แบบเข้ามานะแต่ในมุมกลับกันคนวันพฤหัสจะมีอีกประเภทหนึ่งคือไม่สนสนใจแต่บ้างานทำแต่งานหาแต่เงินจะมีคนคอยช่วยเหลือเราจะมีคนคอยสนับสนุนเราผู้ใหญ่หัวหน้าที่เป็นผู้ชายลองไปสังเกตดูแต่มันอาจจะเบื่อหน่อยตรงที่ว่ามันหงุดหงิดได้พอสมควรตามอารมณ์ไม่ค่อยจะทันแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเราอะเบื่อเองในเดือนสิงหาคนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยในเรื่องของการงานถ้าหากว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องกังวลหรอกมีคนช่วยเหลือหัวหน้าดีหัวหน้าช่วยเอ่อเพื่อนสนิทเพื่อนที่ทำงานที่เราสนิทด้วยช่วยมีคนคอยช่วยเหลือเยอะค่ะแต่มันอาจจะต้องทำให้ถูกใจเขาอะแค่นั้นเองมันก็เลยจะรู้สึกอึดอัดหงุดหงิดเบื่อไปทำบุญเสริมดวงอันนี้ก่อนเด่นมากๆจะเสริมในเรื่องของการงานทำบุญที่เกี่ยวกับค่าไฟทำบุญที่เกี่ยวกับแสงสว่างได้ทุกอย่างทำบุญที่เกี่ยวข้องกับแสงสว่างได้ทั้งหมดโดยเฉพาะเวลาที่เราจะทำอะไรให้ชวนคนในที่ทำงานทำด้วยเทียนพรรษาหลอดไฟถ่านไฟฉายอ้อทำบุญโดยการที่บริจาคแว่นค่ะซื้อแว่นถวายพระภิกษุสงฆ์ก็ได้แว่นสายตายาวแว่นสายตาสั้นอะไรพวกนี้ทำบ้านของเราให้สว่างตอนกลางคืนให้เปิดไฟโดยเฉพาะห้องทำงานตรงไหนที่ไฟเสียซ่อมซะทำให้สว่างคนที่เกิดวันพฤหัสแล้วในเรื่องของการงานจะดีแหมอย่าเชื่อนะพิสูจน์ก่อน อันนี้คือแก้ในดวง แก้ทั้งพฤติกรรมแล้วก็ทำบุญเสริมดวง สีที่ดีค่ะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสในเดือนสิงหา สีแดงค่ะ สีแดงแรงจริตทำตัวเองให้สว่างเข้าไว้ เน้นเลยนะ สีแดงค่ะ สีแห่งความร้อนแรงกระตุ้นตัวเองหน่อย อะไรที่ดีขอให้เกิดขึ้น อะไรไม่ดี เอาคำแนะนำนั้นไปปรับนะคะ มันเป็นการแก้ในดวงได้ดีมากๆ